โอเค สวัสดีนะครับเพื่อนๆครับ ผมขออนุญาตแนะนำตัวนะครับ ผมชื่อต้ายิ่งเชษฐ์ตันติสุริพรนะครับ ขอบคุณผู้บริการทางธุรกิจนะครับ ยังไงขอเสียงปรบมือให้กับพี่ทอมธเนศลีลาพรนะครับ แล้วก็โค้ชผู้สอนงานในสายงานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพี่เตียง พี่ชมพู่ พี่เมฆ พี่แมว พี่จานะครับ แล้วก็ครอบครัวของเรานะครับ The Victor วันนี้ครับมาพบกันในสื่อนะครับ ในเรื่องของซีรีส์ของ แอล หนึ่ง นะครับ ในส่วนของ สี่ วาย ซึ่งวันนี้เนี่ยผมจะมาเฉพาะเจาะจงนะครับ ให้กับเพื่อนๆเนี่ยในส่วนของเขาเรียกว่า Why Legacy สองพันยี่สิบ นะครับ ซึ่งรวมจุดเด่นของ Legacy เผื่อว่าถ้าเพื่อนๆนะครับมีโอกาสที่เราจะมีโอกาสไปสปอนเซอร์หรือเปิดโอกาสให้กับใครเนี่ย ถ้าก็ถามว่าอะไรคือ Legacy Legacy น่าสนใจยังไงเนี่ย ผมก็อยากให้เพื่อนๆเป็นคนหนึ่งนะครับ ที่สามารถที่จะบอกเล่าบางอย่างให้มันดูน่าสนใจได้นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันตรงนี้ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ซึ่งจริงๆทักษะนะครับในการที่เราจะไปสปอนเซอร์คนเนี่ยเขาเรียกจะมี สี่ ทักษะในการนำเสนอทั้งหมด สี่ เรื่องนะครับ อันแรกก็คือเรื่องของ Why Joy ซึ่งจริงๆตรงนี้ก็มีสื่อในกลุ่มของพวกเรานะครับใน Victor Channel นะครับในเรื่องของ Why Joy เนี่ยครับสอดรับให้กับเพื่อนๆอยู่แล้วนะครับ ในเรื่องของ Why Network นะครับมุมมองว่าทำไมเราถึงเข้ามาจอยธุรเออทำไมธุรกิจนี้ถึงน่าสนใจในเศรษฐกิจแบบนี้ในภาวะแบบนี้นะครับแล้วก็เรื่องนี้ครับก็คือ Why Legacy สุดท้ายก็คือเรื่องของ Why System ซึ่งเดี๋ยววันนี้นะครับในส่วนของผมเองเนี่ยก็จะมาให้ไอเดียกับเพื่อนๆว่าถ้าเราจะคุยในเรื่องของจุดเด่น Legacy ในปีนี้ สองพันยี่สิบ ในปีที่ หก ของ Legacy เราจะพูดยังไงให้มันดูน่าสนใจนะครับ ซึ่งจริงๆเนี่ยผมก็จำลองมาจากที่เรานะครับมีโอกาสได้เรียนนะครับอ่า Academy นะครับ Cover Academy นะครับ Level สอง นะครับจากคุณทอมนะครับแล้วก็มีการที่แบบว่าแยกย่อยออกมาว่าจุดเด่นใน Legacy นะครับเป็นยังไงบ้าง ผมก็จะบอกเพื่อนๆอย่างนี้ครับว่าเราเองนะครับอาจจะไม่จำเป็นต้องเป็นคนที่รู้เยอะรู้ครบหรือรู้ทุกๆเรื่องนะครับ แต่ขอแค่เรานะครับรู้บางเรื่องและเชี่ยวชาญกับมันจริงๆ และเราสามารถพูดอะไรบางอย่างในนี้ได้นะครับ ผมเชื่อว่าเราก็จะเป็นคนหนึ่งที่สามารถที่จะเปิดใจเพื่อนๆได้อย่างแน่นอนนะครับ วันนี้ผมรวบรวมมาให้ครับว่าจุดเด่นใน Legacy นะครับมีทั้งหมด สี่ หัวข้อใหญ่นะครับ โดยแบ่งเป็นทั้งหมด สิบสอง เรื่อง สี่ หัวข้อใหญ่ โดยแบ่งเป็นทั้งหมด สิบสอง เรื่องนะครับ เดี๋ยวเราไปดูทีละเรื่องดีกว่า ว่าวันนี้ถ้าเราจะพูดในเรื่องของ part ของบริษัท มีอะไรบ้างที่เราสามารถดึงเป็นจุดเด่น ให้กับ Legacy ได้บ้างนะครับ เพื่อขายมุมมองว่าทำไมธุรกิจ Legacy น่าสนใจ อันแรกก่อนเลยครับ ก็คือในเรื่องของเจ้าของครับ ก็คือพี่วันนั่นเองนะครับ ผมว่าจุดเด่นนะครับของของ Legacy เลยก็คือมีพี่วันเป็นเจ้าของนี่แหละครับ เพราะอะไรครับ เพราะหนึ่งท่านเองเป็นคนที่มีเขาเรียกว่าเอ่อเป็นคนที่มีเขาเรียกว่ามุมมองที่แบบเป็นคนที่นิสัยดีอะครับ เป็นคนที่นิสัยดี แล้วก็มีคุณธรรมนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือเป็นคนที่เข้าใจธุรกิจเครือข่ายด้วย ทำไมผมถึงพูดอย่างนี้ ผมอยากจะบอกเพื่อนๆครับว่าบริษัทเครือข่ายเนี่ยครับถ้าสินค้าไม่ดีมันเปลี่ยนได้ แผนไม่ดีมันปรับได้แต่เจ้าของไม่ดีนี่เปลี่ยนไม่ได้เลยนะครับแต่ที่ทำให้ผมนะครับมั่นใจใน Legacy หลังจากอยู่มาประมาณ ห้าหก ปีนะครับผมว่าหนึ่งพี่วันนะครับเป็นคนที่แบบนึกถึงคนอื่นก่อนเสมอและเป็นคนที่ humble มากก็คือถ่อมเนื้อถ่อมตัวนะครับแล้วก็เป็นคนที่มีคุณธรรมจากการที่ผมได้ร่วมงานกับท่านมาจากการที่ท่านบริหารงานมานะครับและก็เป็นคนหนึ่งที่เข้าใจธุรกิจเครือข่ายจริงๆด้วยเพราะท่านเองนะครับเคยไปสัมผัสธุรกิจ Network Marketing นะครับแล้วก็ประสบความสำเร็จด้วยเพราะฉะนั้นทั้งในมุมของนักธุรกิจที่ออกไปทำธุรกิจและในมุมของเจ้าของธุรกิจที่ท่านทำอยู่เองอยู่แล้วเนี่ยครับหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดเนี่ยจะทำระบบหลังบ้านยังไงให้มันดูแบบมันดูแบบ smooth นะครับและมันดูสามารถที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถขยายธุรกิจได้ไร้ขีดจำกัดนะครับนี่คือสิ่งแรกเลยนะครับอย่างที่สองก็คือมีระบบหลังบ้านที่ดีครับอย่างที่ผมบอกก็คือมีท่านเองเนี่ยครับทำธุรกิจส่วนตัวทุกวันนี้ก็ยังทำอยู่นะฮะก็คือ Home Shopping หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดนะครับและท่านเองเนี่ยก็มีระบบด้านโลจิสติกที่แบบเข้มแข็งมากๆเลยนะครับการจัดส่งสินค้าระบบโลจิสติกคลังสินค้าต่างๆเนี่ยท่านถนัดในด้านนี้อยู่แล้วมันก็เลยเป็นอะไรที่มาประจวบเหมาะนะครับว่าทำให้ Legacy เนี่ยมีระบบหลังบ้านที่แข็งแกร่งมากๆอย่างที่สามนะครับของใน part ของบริษัทเลยก็คือมีทุนจดทะเบียนนะครับหนึ่งร้อยล้านชำระเต็มเลยทีเดียวนะครับสิ่งที่ผมอยากจะบอกเพื่อนๆคืออะไรครับบริษัทหลายๆบริษัทที่เป็นลักษณะของเครือข่ายนะครับผมไม่เคยเห็นบริษัทไหนเลยนะครับที่มีทุนจดทะเบียนเกินห้าล้านแต่มีบริษัท Legacy ที่เป็นสัญชาติไทยบริษัทเดียวเลยครับที่ ลงทุนด้วยทุนจดทะเบียนคือเอาเงินของตัวเองนะเป็นการันตีในแบงก์เลยครับหนึ่งร้อยล้านนั่นหมายความว่าท่านเนี่ยกะทำธุรกิจเนี่ยในระยะยาวอย่างแน่นอนและปณิธานของท่านก็คืออะไรครับความสำเร็จของธุรกิจ Legacy คือวัดจากนักธุรกิจที่เข้ามาทำตลาดที่นี่และประสบความสำเร็จและเกษียณได้จริงและท่านกะทำระยะยาวเป็นหนึ่งร้อยปี แล้วสิ่งที่ผมอยู่มาเนี่ยครับประมาณสัก สี่ห้า ปีผมเห็นการเติบโตและก็การขยายต่างๆเนี่ยทำให้ผมมั่นใจเลยครับว่าอย่างแรกที่ Legacy เด่นมากคือมีเจ้าของก็คือพี่วันนั่นเอง นี่คือเรื่องที่หนึ่งนะครับแล้วก็การเติบโตของ Legacy นะครับในช่วงปีที่ผ่านมาต้องบอกเลยครับว่านี่คืออีกจุดเด่นอันนึงนะครับของ Legacy ก็คือมียอดนะครับ New High เกือบทุกเดือนเลยครับตั้งแต่ในปี สองพันยี่สิบ นะครับตั้งแต่มกราที่ผ่านมาก็ Break Record นะครับกุมภามีนาและมาตอกย้ำนะครับการเติบโตนะครับในช่วงเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานะครับก็ยอด New High นะครับถึงประมาณสองร้อยกว่าล้านบาทเลยทีเดียวเรียกได้ว่าเติบโตมากๆเลยทีเดียวนะครับถ้าเทียบนะครับกับปี สองพันสิบเก้า ยอดธุรกิจ Legacy ทั้งปีเนี่ยครับยอดธุรกิจประมาณ หนึ่งพันหกร้อย ล้านนะแต่ตอนนี้ Legacy นะครับผ่านมาทั้งหมดห้าเดือนสิบห้าวันตอนนี้ยอดเกิน หนึ่งพัน ล้านไปเรียบร้อยแล้วนั่นหมายความว่าปีนี้นะครับ Legacy น่าจะมียอดธุรกิจทะลุ สองพันห้าร้อย ล้านอย่างแน่นอนเผลอๆอาจจะเป็นถึง สามพัน ล้านสิ่งที่ผมอยากจะถามเพื่อนๆครับว่าเราจะรอ ดูให้ Legacy เติบโตหรือโตไปพร้อมๆกับ Legacy ดีครับ และที่สำคัญเนี่ยนะครับ เดือนพฤษภาที่ผ่านมานะครับ มีคนที่สามารถสร้างรายได้นะครับ หลักล้านมากถึงอีก สาม รหัส ตอนนี้ปัจจุบันนะครับ เรามี แปด รหัสแล้วที่มีรายได้มากกว่าเดือนละ หนึ่ง ล้านบาทต่อเดือนนะครับ และแว่วๆมาว่าเดือนมิถุนายนนะครับ ก็น่าจะมีอีก หนึ่ง รหัสอย่างแน่นอน นี่คือจุดเด่นนะครับ ใน part ที่สองนะครับ ของ ของบริษัทนั่นเองนะครับ และอีกอันหนึ่งของ part บริษัทนะครับ ก็คือ Ecosystem นี่คืออีกหนึ่งจุดเด่นเลยครับของ Legacy อะไรคือ Ecosystem ครับ Ecosystem คือให้เพื่อนๆลองนึกภาพง่ายๆครับว่าจากการที่เมื่อก่อนเนี่ยนะครับ เรายังไม่ได้เข้ามาจอยใน Legacy เนี่ยทุกอย่างตั้งแต่เช้าจดค่ำตื่นจนถึงเตียงนอนเนี่ยนะครับ ทุกอย่างมันจะคือค่าใช้จ่ายที่ออกจากกระเป๋าเราทั้งหมดเลย ไม่ว่าเราจะทำกิจกรรมอะไรแล้วแต่เราใช้อะไรก็แล้วแต่ถูกต้องไหมครับ แต่ Ecosystem ใน Legacy คือเราสามารถเปลี่ยนรายจ่ายเป็นรายรับเปลี่ยนกิจวัตรให้กลายเป็นกิจการได้ ต่อจากนี้ครับเพื่อนๆครับ เพื่อนๆสามารถมี income จากไลฟ์สไตล์ที่เพื่อนๆชอบ เรามีแบรนด์เสื้อผ้าของเราเองครับ ชื่อว่า Legacy Studio เรามี Healthy Food นะครับ ของเราเองในอนาคต เรามีฟิตเนสนะครับ เรามีร้านดีไซน์คาเฟ่กาแฟ เรามีผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มีประสิทธิภาพมากอย่าง Reborn เรามีการแลกเอาแต้มนะครับ ไปแลกค่าเทอมให้กับบุตรหลาน หรือแลกไปส่วนอื่นๆได้ เรียกได้ว่าเพื่อนๆนะครับ สามารถมี income จากไลฟ์สไตล์ที่เพื่อนๆมีอยู่แล้ว ซึ่งเป็นอะไรที่เจ๋งมากๆเลยทีเดียวนะครับ พูดง่ายๆคือทุกการจับจ่ายต่อจากนี้ไป มันจะกลับมาเป็นรายรับรายได้เงินคืนเงินทอน เป็นรายได้ให้กับเราอย่างแน่นอน ซึ่งนี่ก็คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับ Legacy ในปีนี้ ถ้าเป็นผม ผมคงไม่รอให้ทุกอย่างมันเกิดขึ้น แต่ผมจะสร้างการเติบโตไว้เตรียมความพร้อมกับ Ecosystem ที่จะมาเยือน นะครับ นี่ก็คือจุดเด่นนะครับในเรื่องของ part ของบริษัท และอีกอย่างหนึ่งเลยที่ผมชอบพูดเสมอครับ จุดเด่นอันนึงก็คือเป็นธุรกิจ สี่ No ครับ No ที่หนึ่งก็คือ no store เราไม่จำเป็นนะครับ ต้องมีคลังสินค้าเป็นของเรา เออ no store นะครับ ก็คือพูดง่ายๆคือเราไม่จำเป็นต้องมีหน้าร้านเป็นของเราเอง แค่เป็นหุ้นส่วนร่วมกับ Legacy อันที่สองคือ no stock ไม่ต้อง stock สินค้าในด้วยเงินมหาศาลนะครับ แล้วก็ไม่ต้องปวดหัวเรื่องพนักงาน ไม่ต้องจ่ายเงินเดือนให้พนักงานนะครับ เพราะ Legacy ดูแลส่วนนี้ให้ และก็ no stock ครับ คุณมีทุนน้อย คุณก็สามารถเริ่มตลาดอย่างเงินไว เงินนานจาก Legacy มีหลายช่องทางมากครับที่เราสามารถเลือกได้ นะครับ นี่ก็คือใน part ของ บริษัทนะครับ part ที่สองบ้างครับเพื่อนๆ ก็คือ part ในเรื่องของสินค้า สินค้าอะไรคือจุดเด่นของ Legacy ใน part สินค้านะครับ ก็มีประมาณ สาม เรื่องครับ สาม High Reborn และก็มีเขาเรียกว่าการตลาดรองรับในส่วนต่างๆ อันแรกก่อนนะครับ ก็คือในส่วนของมาตรฐานสินค้า ของ Legacy อย่างที่เรารู้ครับว่า Legacy นะครับมีเรื่องของสาม High ผมก็เลยบอกว่ายืนหนึ่งครับยืนหนึ่งในเรื่องของมาตรฐานสินค้านะครับเรามีนะครับนวัตกรรมนะครับเรียกว่า High Innovation คัดสรรนะครับนวัตกรรมและวัตถุดิบจากทั่วทุกมุมโลก High Quality ครับเราเลือกโรงงานที่ได้มาตรฐานระดับสากลและ High Care ตรวจสอบคุณภาพสินค้าและความปลอดภัยในทุกล็อตในการผลิตนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยให้ความปลอดภัยกับเพื่อนๆในเรื่องนี้ได้เลยนะครับพูดง่ายๆคือถ้าเราจะพูดให้มันเป็นคำที่มันสั้นกระชับได้เข้าใจก็คือดังดีและก็ปลอดภัยนวัตกรรมที่ดังถูกต้องไหมฮะโรงงานที่ดีที่สุดนะครับแล้วก็ High Care คือปลอดภัยที่สุดคือดังดีแล้วก็ปลอดภัยนะครับอีกส่วนหนึ่งก็คือเขานะครับรับประกันคุณภาพของสินค้าด้วยสินค้าเนี่ยนะครับถ้าคุณใช้นะครับ Legacy รับประกันความเขาเรียกว่าคุณภาพของสินค้าด้วยนี่ก็คือสิ่งที่เป็นมาตรฐานของ Legacy อันที่สองที่เป็นจุดเด่นของสินค้า Legacy ก็คือเรามี Reborn Reborn คืออะไรครับ Reborn คือโภชนาการครบสมบูรณ์แบบสามครบสองคลีนครบมื้อครบหมู่ครบสัดส่วนคลีนปรุงและก็คลีนสารพิษนี่ก็คือจุดเด่นมากๆนะครับอันที่สองก็คือเรามีผลลัพธ์ที่ชัดเจนเป็นหมื่นๆรีวิวและคนที่เข้ามาทานนะครับ เจ็ดถึงสิบสี่ วันเขาเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงและตรงที่ผม mark ไว้เลยครับ Blue Ocean ก็คือเป็นตลาดที่คนเนี่ยยังไม่ได้เข้ามาทำเยอะมากหรือคนยังไม่ค่อยเข้ามาจับหรือคนยังไม่ได้ค่อยเข้าใจเพราะจริงๆต้องบอกเลยครับว่าผลิตภัณฑ์ Reborn นี่ครับไม่ใช่ยาลดน้ำหนักหรืออาหารเสริมลดน้ำหนักนะครับแต่เป็นโภชนาการที่สมบูรณ์ช่วยในการลดไขมันดูแลสุขภาพแบบระยะยาวแบบยั่งยืนจะแตกต่างจากการลดน้ำหนักทั่วๆไปนะครับอันที่สามนะครับของ Reborn ที่เด่นมากเลยคือเรามี brand ambassador จากหลากหลายวงการที่มีชื่อเสียงและเราก็มี Reborn Idol ที่ไม่ใช่จ้างดาราแต่เป็นนักธุรกิจที่หุ่นดีจากการใช้ผลิตภัณฑ์ Reborn และดูแลรูปร่างตัวเองนะครับนี่ครับปัจจุบันนะครับเรามีหลากหลายวงการครับนักนักเอ่อนักกีฬาไตรกีฬา เอ วี เอ ดี ก็มาเป็นหนึ่งใน brand ambassador ของเรานะครับบอยไตนะครับคุณป๊อตโมเดิร์นด็อกโปโยคีเพย์บอยนะครับเมพิชนาหรือแม้กระทั่งนะครับคุณโปรเมเอริยาจุฑานุกาลนะครับเป็นมือกอล์ฟอันดับหนึ่งของโลกอันนี้คือสิ่งหนึ่งที่เราสามารถไว้วางใจได้เลยครับนักกีฬาระดับโลกต้องมีการแข่งขันทุกๆเอ่อทุกๆเดือนอยู่แล้วนะครับเขาจะมีการตรวจในเรื่องของสารกระตุ้นแสดงว่าถ้านักกีฬาระดับโลกเขายังไว้วางใจแบรนด์เรานะครับแสดงว่า Reborn เป็นแบรนด์ที่มีชื่อเสียงในเรื่องนี้มากเรื่องของความปลอดภัยนะครับอีกส่วนหนึ่งเลยครับนี่ก็คือ Reborn Idol เรามีคนหุ่นดีนะครับที่เป็นนักธุรกิจหลายร้อยคนมากๆเลยทีเดียวทำให้เรามั่นใจเลยครับว่าเราน่าจะเป็นบริษัทเดียวในประเทศไทยที่มีคนหุ่นดีจากผลิตภัณฑ์ที่เราทำการตลาดนะครับมากที่สุดในประเทศครับนี่คือจุดเด่นมากๆนะครับอีกอย่างหนึ่งเลยครับเรามี Marketing Support ก็คือระบบในการ Support นั่นเองนะครับ เรากำลังจะมีนะครับระบบเขาเรียกว่า Reborn Academy นะครับมีระบบการสนับสนุนนะครับที่จะช่วยทำให้คุณเนี่ยเติบโตนะครับซึ่งเดี๋ยวเรานะครับจะเปิดตัวอย่างเป็นทางการนะครับในงาน Passive Reborn หก ในวันที่ ห้า กรกฎาคมด้วยซึ่งเพื่อนๆเนี่ยจะตื่นตาตื่นใจมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นแอปพลิเคชันจะเกิดขึ้นทริปการท่องเที่ยว Facebook กลุ่มปิดที่คอย support Reborn Certify ต่างๆนะครับและกลุ่มไลน์ในการให้ข้อมูลเรื่องการทำตลาดต่างๆเนี่ย support แบบครบวงจรจริงๆนะครับที่จะสามารถทำให้เพื่อนๆเนี่ยเป็นมืออาชีพในการทำโปรเจกต์ไขมันแลกเงิน นี่ก็คือในส่วนนะครับของสินค้าและเรายังมีสินค้าตลาดเงินไว Reborn เนี่ยเป็นตลาดที่ยั่งยืนได้เงินนานด้วยครับแต่ถ้าใครมีทุนน้อยและอยากจะเริ่มต้นเราก็มีโมเดลอย่างตลาดกาแฟเป็นโปรเจกต์กาแฟทำเงินคุณมีทุนน้อยๆนะครับแค่หลักพัน สองพันห้าร้อยบาทเนี่ยคุณก็เริ่มต้นจากตลาดกาแฟได้แล้วนะครับมันมีเหตุผลหลายๆอย่างเลยครับที่ตลาดกาแฟเป็นตลาดที่น่าสนใจ นี่คือผมกำลัง preview เพื่อนๆเห็นได้ว่านี่คือจุดเด่นครับของ Legacy ครับในส่วนของสินค้านั่นเอง ส่วนที่สามครับของจุดเด่นของ Legacy นอกจากบริษัทดีสินค้าดีแผนการตลาดก็ยอดเยี่ยมมากๆครับ นะครับแผนการตลาดนะครับมีสิทธิประโยชน์ที่นักธุรกิจจะได้หรือว่า user ที่เข้ามาทำธุรกิจที่นี่นะครับได้ถึงห้าคุ้มเลยทีเดียวแผนการตลาดยอดเยี่ยมนะครับแล้วก็มีการเปรียบเทียบด้วยซึ่งเดี๋ยวผมจะคุยให้เพื่อนฟังนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับอันแรกก่อนก็คือสิทธิประโยชน์ห้าคุ้ม ซึ่งตรงนี้ผมต้องบอกเพื่อนๆที่ฟังคลิปนี้อยู่เลยนะครับว่าถ้าเราเป็นคนหนึ่งที่ยังไม่สามารถที่อธิบายสิทธิประโยชน์ห้าคุ้มเป็นสองคลิปนี้ครับจะเป็นหนึ่งคำตอบให้กับเพื่อนๆได้ก็คือแผนธุรกิจ Legacy ห้าคุ้ม by โค้ชต้านะครับแล้วก็ลงรายละเอียดแบบละเอียดละเอียดนะครับเรื่องของศักยภาพแผนผ่าทีละข้อทีละข้อทีละข้อเลยว่าทำไมศักยภาพแผนธุรกิจ Legacy เนี่ยถึงมีความโดดเด่น สำหรับเพื่อนๆนะครับที่อาจจะยังไม่สามารถที่จะพูดสิทธิประโยชน์ห้าคุ้มเป็นนะครับเราสามารถที่จะดูผ่านช่องทางตรงนี้ได้เลยนะครับซึ่งอยู่ใน Victor Channel ของเราอยู่แล้วนะครับและอีกอันหนึ่งครับที่เพื่อนๆต้องพูดได้ก็คือข้อดีนะครับ ข้อดีของแผนธุรกิจ Legacy นะครับข้อดีของแผนธุรกิจ Legacy ทำง่ายสองสายงานมีระบบ Placement ช่วยกันเป็นทีมลึกไม่จำกัดจำนวนชั้นได้เปอร์เซ็นต์เท่ากันตั้งแต่ตำแหน่งแรกจนถึงตำแหน่งสูง และเราต้องคุยให้เห็นนะครับว่าจริงๆอ่ะรายได้ของเรามีหลายช่องทางมากๆนะครับเวลาเราตั้งคำถามเราอาจจะถามก็ได้นะครับว่าพี่ครับเวลาเราทำธุรกิจงานประจำหรือธุรกิจส่วนตัวงานหนึ่งงานที่พี่ทำเนี่ยมีรายได้มาให้เราทั้งหมดกี่ช่องทาง กี่ช่องทางแต่ Legacy ครับธุรกิจเดียวมีรายได้ให้เรามากกว่าเจ็ดช่องทางตรงนี้คอย support ให้กับเรา และอันที่สามครับเราต้องเป็นคนหนึ่งที่สามารถที่จะเปรียบเทียบแผนธุรกิจได้ซึ่งเดี๋ยววันนี้ผมจะให้เป็นไอเดียกับเพื่อนๆแล้วกันนะครับว่าเวลาเราเปรียบเทียบแผนธุรกิจเนี่ยครับเราเปรียบเทียบยังไงมีไอเดียง่ายๆครับประมาณ สามสี่ ข้อให้เพื่อนๆนะครับอาจจะลองไปต่อยอดในเรื่องของจุดเด่นในเรื่องของแผน Legacy อย่างแรกครับแผน Legacy เป็นแผนแบบทรงกระบอก ไม่ใช่แบบสามเหลี่ยมคว่ำ อ่ามันต่างกันยังไงนะครับผมอธิบายเขียนให้เพื่อนๆเห็นตรงนี้ครับ ทรงกระบอกกับสามเหลี่ยมคว่ำทรงกระบอกกับสามเหลี่ยมคว่ำต่างกันตรงที่ว่าถ้าเป็นแผนในธุรกิจอุตสาหกรรมใกล้เคียงกันเนี่ยนะครับจะเป็นแผนแบบสามเหลี่ยมคว่ำครับคือตรงนี้ครับก็คือคนใหม่ ที่เพิ่งเข้ามาเขามียอดที่น้อยเขาก็เลยได้เปอร์เซ็นต์ที่น้อยหรือจำนวนข้อที่ไม่เยอะมาก ส่วนคนที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นผู้นำที่มีมาอยู่แล้วตั้งนานนะครับเขามียอดค่อนข้างเยอะ นะครับเขาก็จะได้จำนวนข้อเปอร์เซ็นต์ที่เยอะกว่าเรานั่นแหละครับเป็นลักษณะของเรียกว่าสามเหลี่ยมคว่ำหรือถ้าเทียบง่ายๆก็คือเป็นแบบรูปแบบของกางเกงในนะครับมือมันจะได้ไม่เท่ากัน แต่ของ Legacy ครับเป็นลักษณะคือทรงกระบอกหมายความว่าคนใหม่ ที่เพิ่งเข้ามาเลยหรือผู้นำที่มีอยู่ตั้งนานนะครับจำนวนข้อและเปอร์เซ็นต์ที่เขาได้เขาจะได้เท่าเท่ากันตั้งแต่ตำแหน่งสูงจนถึงตำแหน่งเริ่มต้น นะครับนี่คือสิ่งที่เห็นได้ชัดเลยครับว่าผมอาจจะมาก่อนเพื่อนๆประมาณหกปีแต่เพื่อนๆเพิ่งเข้ามาเพื่อนๆได้จำนวนข้อและเปอร์เซ็นต์ที่เท่ากับผมเลยในสิทธิประโยชน์ห้าคุ้ม นะครับนี่ก็คือในส่วนแรกส่วนที่สองครับก็คือ แผนของเราไม่ต้องมีการไต่คะแนนเปอร์เซ็นต์ของเอ่อเปอร์เซ็นต์รายได้ที่เกิดขึ้นหลายๆแผนธุรกิจนะครับซึ่งทุกวันนี้ก็ยังมีอยู่นะครับจะเป็นลักษณะเขาเรียกว่าขั้นบันได นะครับขั้นบันไดหมายความว่าถ้าเราอยากได้เปอร์เซ็นต์ส่วนลดที่สูงขึ้นก็ต้องทำยอดมากขึ้นกว่าจะแตะไปอีกเปอร์เซ็นต์หนึ่งก็อาจจะพูดง่ายๆคือแทนที่เราเนี่ยจะเป็นการกินใช้อย่างแท้จริงนะครับเราก็ต้องมีการซื้อปิดยอดหรืออะไรทั้งหมดทั้งมวลก็อาจจะมีเกิดขึ้นแต่ของ Legacy ไม่มีตรงนี้เกิดขึ้นเนื่องจากอะไรครับตำแหน่งสูงและตำแหน่งเริ่มต้นได้เปอร์เซ็นต์เท่ากันไม่ต้องไต่คะแนนเปอร์เซ็นต์ครับเพราะว่ามันเป็นระนาบเดียวกันได้เปอร์เซ็นต์เท่ากันไม่ต้องไต่คะแนนเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปนะครับตรงนี้คือเป็นจุดเด่นมากๆเลยนะครับอย่างที่สามนะครับก็คือเราเป็นการเปลี่ยนที่ซื้อไม่ใช่เปลี่ยนที่เก็บ อ่าคืออะไรอย่างที่เราเห็นนะครับเรามีการรักษาสิทธิ์ในแต่ละเดือนก็คือสองร้อยห้าสิบ พี วี เริ่มต้นนะครับก็คือเป็นเงินประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาท นะครับแต่อย่างที่ผมบอกครับบางครั้งบางแผนเนี่ยมันจะต้องมีการเขาเรียกว่าเหมือนต้องต้องมีการปิดยอดเพราะอะไรเพราะต้องการเปอร์เซ็นต์ส่วนลดที่สูงขึ้นได้ตำแหน่งอะไรมาที่มากขึ้นแต่ของ Legacy นะครับไม่จำเป็นต้องมีสิ่งเหล่านั้นเลยครับเพราะอะไรครับเพราะเราเนี่ยนะครับเป็นการดูแลเฉพาะยอดส่วนตัวนะครับเราเปลี่ยนที่จ่ายย้ายที่ซื้อเราซื้อกินซื้อใช้หมดแล้วก็ซื้อใหม่แล้วก็ซื้อซ้ำเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นอะไรที่เป็นธรรมชาติเป็นการถักทอกลุ่มผู้บริโภคจริงๆเปลี่ยนที่ซื้อครับไม่ได้เปลี่ยนที่เก็บของนะครับนี่คือในส่วนนี้ส่วนที่สี่นะครับที่เป็นจุดเด่นของแผนธุรกิจ Legacy คือของเราครับไม่มีปิดโค้ดใหญ่ในการขึ้นตำแหน่ง หลายๆแผนธุรกิจที่เป็นอุตสาหกรรมแบบนี้ครับบางทีก็ต้องมีการเปิดโค้ดเล็กโค้ดกลางโค้ดใหญ่นะครับซึ่งโค้ดเล็กโค้ดกลางโค้ดใหญ่จะมีผลประโยชน์ที่แตกต่างกันแต่ Legacy ครับอย่างที่เพื่อนๆรู้ก็คือ หนึ่งพัน พี วี เปลี่ยนจาก Member เป็น บี โอ ก็คือมีแค่อันเดียวเลยครับก็คือเป็นเงินก็คือประมาณ หกถึงแค่ เจ็ดพัน บาทเท่านั้นเองและทำแค่ครั้งแรกครั้งเดียวด้วยแสดงว่าของเราเนี่ยครับไม่มีต้องใช้เขาเรียกว่าเป็นเครือข่ายผู้บริโภคไม่ได้เป็นเครือข่ายนักลงทุนและปิดโค้ดสูงเพื่อได้เปอร์เซ็นต์หรือจำนวนข้อหรือผลประโยชน์ที่มากกว่า หนึ่งพัน พี วี คุณก็มีสิทธิ์เป็น Business Owner และคุณก็เริ่มธุรกิจได้อย่างง่ายๆเลยทีเดียวนะครับนี่คือสิ่งที่ผมเนี่ยอยากจะเปรียบเทียบให้เพื่อนเห็นภาพนี่แหละครับว่าทำไมแผนของ Legacy จึงเป็นแผนที่มีความโดดเด่น เป็นแบบทรงกระบอกครับไม่ต้องไม่ต้องไต่คะแนนเปอร์เซ็นต์เป็นขั้นบันไดครับเปลี่ยนที่ซื้อครับแล้วก็จะไม่มีการปิดโค้ดใหญ่เพื่อขึ้นตำแหน่งด้วยนี่ก็คือในส่วนของจุดเด่นของแผนธุรกิจ Legacy นะครับอันสุดท้ายครับเพื่อนๆครับก็คือในส่วนของคนที่ประสบความสำเร็จในกลุ่มในทีมเรามีความหลากหลายหลากหลายอาชีพหลากหลายโปรไฟล์ครับที่เข้ามาทำแล้วก็ประสบความสำเร็จมากๆเลยทีเดียวนะครับอย่างในกลุ่มของพวกเรานะครับมีทั้งนี่ครับโค้ชแมวฐานนรินทร์ศิลเลิศรัตนาพรนะครับเป็นอดีตพนักงานประจำนะครับเป็น telesales นะครับแล้วก็เคยเปิดร้านขายเสื้อผ้าในจตุจักรปัจจุบันนะครับก็เป็นคุณแม่นะครับลูกสองนะครับเป็นคุณแม่หุ่นเฟี้ยวคนหนึ่งเลยนะครับแล้วก็มาสร้างธุรกิจปัจจุบันก็เป็นตำแหน่ง Sapphire Director นะครับรายได้ก็เกือบประมาณมากกว่าเดือนละ สองแสน บาทแล้วเลยทีเดียวนะครับประสบความสำเร็จในกลุ่มของเราคุณจาครับซูเปอร์โค้ชของเราอีกหนึ่งคนนะครับคุณชีววัฒน์จรัสนิรัติศัยนะครับอดีตนักข่าวสายการเมืองทำงานประจำนะครับแล้วก็มาลุย Legacy ปัจจุบันนะครับเป็นตำแหน่งชื่อว่า Cloud Diamond President รายได้เดือนที่ผ่านมาประมาณหนึ่งล้านสองแสนกว่าบาทเลยทีเดียวนะครับพี่เมฆโค้ชเมฆของเราครับนันทพงษ์ร่มเย็นนะครับอดีตหนุ่มแบงค์นะครับหนุ่มหนุ่มแบงค์นะครับแล้วก็เป็นเจ้าของกิจการทำธุรกิจหลายอย่างทั้งตู้น้ำหยอดเหรียญรถแท็กซี่ให้เช่านะครับรถบรรทุกนะครับและเคยทำโรงเรียนกวดวิชาด้วยแต่ทั้งหมดนะครับก็มาลงตัวกับ Legacy เนื่องจากธุรกิจ Legacy นะครับมันลงทุนน้อยไม่เสี่ยงเริ่มต้นได้และก็เป็นเราได้นะครับปัจจุบันพี่เมฆเนี่ยนะครับก็เป็น Diamond เป็นตำแหน่งหนึ่งใน Legacy ด้วยนะครับนะครับหรือแม้กระทั่งนะครับเพื่อนๆอีกหลายๆคนเลยครับที่เป็นเป็น Ruby Director ในกลุ่มของพวกเรานะครับก็คือพี่เพนพักชุดาอภิชัดเดโชนะครับอดีตเป็น detail ยานะครับแล้วก็สุขภาพไม่ค่อยแข็งแรงเป็นเจ้าของร้านอาหารด้วยนะครับแล้วก็บอกได้เลยว่าโอ้เปลี่ยนชีวิตสุขภาพดีขึ้นนะครับ แล้วก็เปลี่ยนจากโรคนะครับมาเป็นรายได้นะครับปัจจุบันสุขภาพแข็งแรงมากเลยนะครับแล้วก็เป็น Ruby Director ของเราด้วยนะครับมีรายได้หลักแสนเลยทีเดียวนะครับพี่ติ๊กระดาพักนะครับโค้ชติ๊กของเราแล้วก็พี่กุ้งนะครับพี่กุ้งก็เป็นช่างไฟฟ้านะครับแล้วก็ทำพวก built-in ต่างๆพี่ติ๊กก็เป็นอดีตทำงานประจำเป็น telesales เป็นเพื่อนของพี่แมวด้วยนะครับแล้วก็ทำงานประจำปัจจุบันทั้งคู่นะครับก็ถือว่าประสบความสำเร็จเป็น Ruby ใน Legacy แล้วก็ในกลุ่มของ Victor เราด้วยนะครับแล้วก็ผมก็คือ เป็นนักธุรกิจนะครับที่จริงๆแล้วเนี่ยผมก็ทำธุรกิจอยู่ในอุตสาหกรรมด้านนี้มาประมาณเกือบๆจะสิบปีแล้วนะครับก็เรียนจบมาไม่เคยทำงานประจำเลยทำแต่อันเนี้ยเป็นอาชีพอย่างเดียวเลยนะครับก็สามารถประสบความสำเร็จได้นะครับเป็นตำแหน่ง Diamond Director ใน Legacy แล้วก็แม่พลอยนะครับเป็นอดีตแม่ค้าขาย gift shop เปิดร้านขายเสื้อผ้าเป็นคนจังหวัดเพชรบุรีนะครับก็มาประสบความสำเร็จนะครับจากการทำธุรกิจ Legacy นะครับเป็นระดับ Diamond ใน Legacy ด้วยนะครับตรงนี้ นะครับอีกคนนึงนะครับก็คือนี่นะครับในกลุ่มของเราก็คือพี่จอยปนัดดาคงดีโค้ชจอยของเรานะครับปัจจุบันก็เป็น Ruby Director ด้วยนะครับเป็นอดีตแม่ค้าขายยำขายส้มตำนะครับเป็นคนหัวหินนะครับแต่ตอนนี้ต้องบอกเลยว่าแกเปลี่ยนบุคลิกแบบหนึ่งร้อยแปดสิบองศาเลยปัจจุบันก็ถือว่าเป็นคนหนึ่งที่ success ในกลุ่มของพวกเรามากๆนะครับ พี่โอนะครับโค้ชโอของเรานะครับก็โอภาสหอมนานกับคุณอัชราหอมนานนะคุณมดนะครับก็เป็นเจ้าของธุรกิจแปรรูปอาหารทะเลเป็นนายหน้าเป็นนักลงทุนคุณมดก็เป็นคุณครูนะครับรับราชการอยู่ทั้งคู่ก็เขาเรียกว่ามีรายได้นะครับจากงานที่ทำอยู่แล้วแล้วก็ success อยู่แล้วด้วยนะครับแล้วก็มาเปิดโอกาสให้กับตัวเองทำธุรกิจนี้ไปในตัวด้วยแล้วก็ประสบความสำเร็จเป็นตำแหน่ง Sapphire Director ด้วยนะครับอีกท่านหนึ่งนะครับก็คือโค้ชกันกับโค้ชเนียบพินภัทรสุรกิจเกษตรภูลสุขนะครับก็เป็นแม่ค้า gift shop นะครับเป็นแม่ค้าที่เหมือนคุณพลอยเลยนะครับว่าคุณพลอยก็เป็นคนชวนมาเป็นเจ้าของร้านเสื้อผ้าด้วยขายเสื้อผ้าด้วยนะครับแล้วพี่เงียบก็เป็นคุณครูเคยเป็นพ่อค้าด้วยนะครับขายของเปิดท้ายด้วยนะครับก็มาประสบความสำเร็จเป็นตำแหน่ง Emerald Director ในกลุ่มของพวกเราด้วยนะครับใน ในในทีมของ Victor ด้วยเช่นเดียวกันนะครับเรามีหลากหลายโปรไฟล์เลยครับที่มาเปลี่ยนชีวิตนะครับจากธุรกิจ Legacy ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมอยากจะบอกเพื่อนๆครับว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่สามารถตอบโจทย์ให้กับเพื่อนๆได้นะครับถ้าเพื่อนๆต้องการรายได้ที่เพิ่มขึ้น สามหมื่น ห้าหมื่น หลักแสนหรือสามารถมองไปถึงในอนาคตที่เป็น Passive Income ผมเชื่อว่า Legacy มีจุดเด่นมากพอที่จะให้เพื่อนๆได้สิ่งเหล่านี้สุขภาพดีๆขึ้นครับหุ่นดีขึ้นสุขภาพดีขึ้นรูปร่างดีขึ้นมีอยู่ที่ Legacy ครับคุณจะมีเวลาที่เพิ่มมากขึ้นวันหนึ่งคุณทำคุณใช้ระบบระบบจะดูแลธุรกิจของคุณคุณมีเวลาที่เพิ่มมากขึ้นคุณหยุดทำแต่คุณก็ยังมีรายได้ที่ต่อเนื่องและการท่องเที่ยวก็จะเป็นผลพลอยได้ที่เพื่อนๆตามมาผมทำธุรกิจ Legacy มาประมาณสิบ เอ่อประมาณ ห้าหก ปีนะครับไปเที่ยวประมาณ สิบหก สิบเจ็ด ประเทศและเรียกได้ว่าต้องใช้คำว่า แฮชแท็ก เที่ยวฟรีจนเป็นภาระเลยทีเดียวแล้วก็มีเวลาให้กับครอบครัวที่เพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับทั้งหมดทั้งมวลนี่แหละครับที่ผมพูดมานะครับนั่นคือสิ่งที่จะเป็นประโยชน์นะครับให้กับเพื่อนๆนะครับในส่วนของการที่เรานะครับจะได้ ทำธุรกิจ Legacy ตรงนี้นะครับนี่ก็คือจุดเด่นนะครับ Legacy นะครับสองพันยี่สิบนะครับที่มาฝากกับเพื่อนๆในคลิปนี้นะครับก็อยากให้เพื่อนๆนะครับติดตามนะครับคลิปถัดๆไปของ Legacy นะครับของในกลุ่ม Victor ของพวกเรานะครับว่าจะมีคลิปอะไรให้เราได้เรียนรู้เพื่อให้เรานะครับเป็นมืออาชีพและทำธุรกิจนี้ประสบความสำเร็จนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จนะครับขอบคุณมากสวัสดีครับ